สุดจะกลั้นสุนารีร่ำไห้โฮเปิดใจวินาทีสูญเสียคุณพ่อสุนารีเปิดใจครั้งแรก เผยความรู้สึกหลังสูญเสียคุณพ่อเทียนด้วยโรคหัวใจโตและมีลิ่มเลือดอุดตันในสมอง หลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวอยู่สามวันก่อนจะจากไปอย่างสงบ ดีใจได้ดูแลปรนนิบัติพ่อเป็นอย่างดีก่อนจากไป หลังจากที่คุณพ่อเทียนสอนนา คุณพ่อของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง สุนารีราชสีมาจากไปด้วยโรคชราอย่างสงบ และในวันนี้ช่วงเย็นได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ของบรรดาญาติญาติและเพื่อนบ้านที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งวันนี้ได้จัดพิธีรดน้ำศพวันวันแรก และสุนารี ราชสีมาก็ได้ออกมาต้อนรับแขกที่มารดน้ำศพของคุณพ่อด้วยใบหน้าที่เศร้าโศกเสียใจ ก่อนจะนำร่างของคุณพ่อบรรจุโลงและประดับด้วยโบสีขาวตั้งไว้บริเวณห้องโถงกลางบ้าน มีพวงหรีดจากคนในวงการบันเทิงนำมาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก ซึ่งสุนารีราชสีมา ได้เผยถึงความสูญเสียในครั้งนี้ว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบิดาของตนเองนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นปกติทุกอย่างแต่เมื่อช่วงสามวันก่อนอยู่ดีๆก็ได้นอนหมดสติอยู่ในบ้านจนมารดาของตนเองรู้สึกผิดปกติ ต้องไปปลุกจึงทราบว่าหมดสติและได้นำตัวส่งไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ซึ่งแพทย์ตรวจอาการแล้วพบว่าเป็นโรคหัวใจโตและมีลิ่มเลือดอุดตันในสมอง จึงได้ทำการพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศาสตร์ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาสามวัน ที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา บิดาของตนเองก็ไม่ได้มีอาการอ่อนล้าแต่อย่างใด ยังสามารถพูดคุยได้ตามปกติ เพราะตนนอนเฝ้าโดยตลอดจนกระทั่งเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ตนได้มีคิวถ่ายรายการโทรทัศน์ที่กรุงเทพมหานคร จึงได้เดินทางไปที่กรุงเทพมหานคร แต่เดินทางไปจากโรงพยาบาลศาสตร์ได้แค่ สิบห้า นาทีก็มีโทรศัพท์จากโรงพยาบาลศาสตร์แจ้งว่าบิดาของตนเองชีพจรต่ำเร็วมาก ให้รีบกลับมาดูใจซึ่งตนก็ได้ยกเลิกคิวถ่ายรายการโทรทัศน์ทั้งหมดแล้วรีบขับรถมาหาบิดาที่โรงพยาบาลศาสตร์ ทันทีเมื่อมาถึงก็ได้เห็นบิดาของตนหายใจรวยรินและสิ้นใจอย่างสงบ สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับตนเป็นอย่างมาก ถึงอย่างไรก็ตามบิดาของตนเองนั้นก็อายุมากแล้ว ดังนั้นตนจึงมีการทำใจไว้ก่อนแล้ว และหลังจากนี้ก็จะทำหน้าที่ลูกสาว ดูแลมารดาคือนางยมสอนนาอายุ เก้าสิบ ปี ให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนคุณบิดามารดาพร้อมกับจะยังคงมีกำลังใจทำหน้าที่นักร้องเมืองย่าโม